สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ วันกับคูเปอร์ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกไลค์เลย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพค่ะ บ้านวันพรุ่งนี้ แปด องศาฟาเรนไฮต์ <laughs> เย็นมาก ยังไงก็ดูแลสุขภาพค่ะ วันนี้วันกับคูเปอร์นะคะ มาสวัสดีก่อน โอ้มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ baby you so cute ขอบคุณที่เอ็นดูคูเปอร์นะคะ วันนี้วันคูเปอร์มาในเรื่องอะไรลูก มาในเรื่องของอัปเดตเงินหกร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ที่เขาเสนอไปว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็เงินสองร้อยเหรียญสำหรับผู้เกษียณอายุนะคะ ที่เขามีการเสนอร่างกฎหมายเข้าไป จะจ่ายออกมาให้ประมาณหกเดือน แล้วก็อาจจะหยุดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นการช่วยเหลือชั่วคราวนะคะสำหรับผู้เกษียณอายุ อันที่หนึ่งนะคะ เงินสองร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะสำหรับผู้เกษียณอายุนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรออกมานะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอัปเดต ถ้าเขามีแบบว่าผ่านอะไรผ่านสภาพอะไรเดี๋ยวมันมาอัปเดตให้ให้ให้ทุกคนรู้นะคะ โอ้คูเปอร์เต็มจอเลย <laughs> แล้วก็อันที่สองนะคะ อ่าก็คือในเรื่องของเช็คเงินคืนหกร้อยเหรียญดอลลาร์นะคะ ก็เป็นแผนของพรรครีพับลิกันก็ผ่านมาตอนนี้ก็หกเดือนแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ ก็นับตั้งแต่ที่วุฒิสมาชิกจอร์จฮอลลี่นะคะ สมาชิกพรรครีพับลิกันจาก รัฐมิสซูรีนะคะ ได้เสนอกฎหมาย American Worker Rebate Act นะคะ เพื่อส่งเช็คเงินคืน หกร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐให้กับชาวอเมริกัน แต่จนถึงตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆในการดำเนินการจ่ายเงินดังกล่าวนะคะ ซึ่งจริงๆเขาเสนอคืนเงินเนี่ยหกร้อยเหรียญ เป็นวิธีที่ช่วยให้ชาวอเมริกันได้รับประโยชน์ทางการเงินจากนโยบายภาษีนำเข้าใหม่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็ไม่มีอะไรการอัปเดตนะคะ แล้วก็ยังไม่มีผ่านอะไรเลยนะทุกคน ซึ่งสภาคองเกรสก็ยังคงมีความเห็นแตกแยกกันนะคะ ว่าเงินจากภาษีนำเข้าควรนำไปช่วยเหลือประชาชนหรือนำไปใช้ ลดหนี้สาธารณะของประเทศนะคะ ก็คือตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะทุกคน ก็คือถ้าจ่ายออกมาก็คือถ้าครอบครัวไหนมีสี่คนก็จะได้อยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ แต่ว่า ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะตอนนี้นะคะ ซึ่งจริงๆมาตรการภาษีนำเข้าของทรัมป์ก็มีการจุดประกายในเรื่องการถกเถียงในหมู่นักเศรษฐศาสตร์นะคะ แล้วก็ประชาชนชาวอเมริกันทั่วไปเนี่ย ขณะที่บางคนแย้งว่านะคะ ในที่สุดแล้วมาตรการเหล่านี้จะนำเงินเข้ามายังสหรัฐและขยายโอกาสในการทำงานให้กับชาวอเมริกัน แต่ผู้บริโภคกำลังเผชิญกับราคาสินค้าที่สูงขึ้นในทุกด้านเลยนะคะ ก็ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ ทุกคนสองเรื่อง อที่วันไป ดูมานะคะ แต่ที่เห็น มีข่าวออกมาตอนนี้นะคูเปอร์มามีแค่นั้นสิ ก็คือมีข่าวในเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขสหรัฐนะคะก็มีการระงับเงินช่วยเหลือด้านสาธารณสุขแก่รัฐต่างๆนะคะประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งจริงๆเยอะมากนะทุกคนก็คือกระทรวงสาธารณสุขและบริการมนุษย์ของสหรัฐนะคะได้ส่งหนังสือแจ้งไปยังรัฐและก็พันธมิตรเกี่ยวกับการระงับเงินช่วยเหลือด้านสาธารณสุขรวมมูลค่าประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอันนี้ก็มีการรายงานข่าวออกมานะคะ ไม่รู้ ยังไงนะทุกคนระงับเงินช่วยเหลือต่างๆค่อนข้างเยอะนะคะ ระงับเงินอุดหนุนด้านโครงสร้างพื้นฐานสาธารณสุขนะคะก็จะ มีการระงับหลายๆเรื่องนะคะในข่าวช่วงนี้เกี่ยวกับเงินอุดหนุนต่างๆนะคะเกี่ยวกับรัฐต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็มีข่าวข่าวในเรื่อง ประกันสังคมนะคะก็มีนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยกล่าวว่าระบบประกันสังคมเนี่ยไม่มีทางล้มละลาย หรือล่มสลายนะคะทุกคนแต่ว่าผลประโยชน์เนี่ยอาจเปลี่ยนแปลงไปเขาว่าอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วมีการสำรวจในเรื่องนี้นะคะคนอเมริกันเนี่ย กังวลนะคะเกี่ยวกับว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยอาจหมดเงินแต่นักเศรษฐศาสตร์นะคะทุกคนคนหนึ่งเขาบอกว่าการจ่ายเงินสวัสดิการเนี่ยจะยังคงดำเนินการต่อไปนะคะคือจำนวนเงินในเช็ครายเดือนในอนาคตเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับผู้แทนราษฎรที่ได้รับการเลือกตั้งด้วยนะคะแล้วก็โครงการเนี่ยอาจจะประสบ การขาดแคลนงบประมาณนะคะแต่สิทธิประโยชน์ต่างๆก็อาจเปลี่ยนไปแต่ว่ามันจะไม่ล่มสลายนะคะคือระบบประกันสังคมเนี่ยซึ่งเป็นโครงการประกันสังคมของรัฐบาลกลางนะคะที่ ชาวอเมริกันหลายล้านคนเนี่ยพึ่งพาเป็นแหล่งรายได้ก็กำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนเงินทุนที่คาดว่าจะได้รับ จากกองทุนสำรองนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าโครงการกำลังจะ ล่มสลายหรือจะไม่สามารถจ่ายเงินช่วยเหลือได้เลยนะคะ เขาบอกว่าไม่มีการล่มสลายหรือการ เขาเรียกอะไรหมดเงินไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็เขามีผลสำรวจนะคะแสดงให้เห็นว่าชาวอเมริกันเนี่ยจำนวนมากเนี่ย กังวลนะทุกคนเกี่ยวกับอนาคตของระบบประกันสังคมแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าความกังวลนี้อาจส่งผลต่อการตัดสินใจเกี่ยวกับการขอรับสวัสดิการซึ่งเป็นหนึ่งในการตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญที่สุดในวัยเกษียณนะคะความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของโครงการเนี่ยอาจกระตุ้นให้ผู้คนขอรับสวัสดิการก่อนกำหนดนะคะซึ่งจะทำให้เงินรายเดือนเนี่ยลดลงแล้วก็อาจทำให้ความมั่นคงในวัยเกษียณเนี่ยลดลงตามไปด้วยนะคะทุกคนซึ่งผลสำรวจนะคะของ Nationwide Financial นะคะในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เขาสำรวจผู้ใหญ่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง คนเนี่ยพบว่าเกือบ สาม ใน สี่ ของชาวอเมริกันนะคะ หรือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กล่าวว่าพวกเขากังวลว่าระบบประกันสังคมจะหมดลงในชั่วชีวิตของพวกเขานะคะ ก็จะทำให้คนเนี่ยขอเกษียณอายุเนี่ยก่อนกำหนดนะคะ เพราะกังวลว่าอาจจะไม่มีเงินจ่ายให้กับเราในตอนที่เราเกษียณจริงๆอะนะทุกคน เนาะเพราะว่าทำงานมามากแล้วอะไรประมาณนี้ แต่นักเศรษฐศาสตร์นะเขาบอกว่ามันไม่มีการล่มสลายนะทุกคน โครงการนี้ สามารถจะจ่ายเงินออกมา ได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะ benefit หรือสวัสดิการเนี่ยอาจจะลดลงอะไรประมาณนี้ <laughs> คูเปอร์อยู่เต็มจอเลย เขาบอกว่าหากโครงการดังกล่าวถึงจุดสิ้นสุดของงบประมาณโดยที่รัฐสภาไม่ดำเนินการปฏิรูปโครงการอาจมีผลกระทบต่อสิทธิประโยชน์หลายประการขึ้นอยู่กับการตีความกฎหมายความเป็นไปได้ต่างๆ อย่างเช่นได้แก่การลดสิทธิประโยชน์โดยรวม การให้ความสำคัญกับการจ่ายเงินแก่ผู้รับผลประโยชน์ที่เปราะบางที่สุด หรือการทยอยจ่ายเงินสิทธิประโยชน์เต็มจำนวนตามกำหนดเวลาที่ล่าช้าเขาว่าอย่างเงี้ยนะทุกคน จริงๆเขาบอกว่าระบบประกันสังคมเนี่ยเคยเผชิญสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนแล้วนะคะในปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะทุกคนยอดเงินในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพลดลงเหลือศูนย์วู้ทำให้รัฐบาลต้องอนุมัติการกู้ยืมเงินจากกองทุนประกันทุพพลภาพและกองทุนประกันสุขภาพเป็นการชั่วคราวนะคะอันนี้เขาก็มีประวัติมานะคะทุกคน จริงๆเขาบอกว่ารัฐสภาเนี่ยอาจจะถูกบีบให้ต้องการจัดการเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมนะคะ ขณะนี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะตัดสินใจนะคะว่าจะแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเงินทุนของระบบประกันสังคมอย่างไรไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มภาษีการลดเงินบำนาญหรือการผสมผสานทั้งสองอย่างนะคะ มันก็มีข่าวออกมาอยู่ตลอดนะคะว่าเงินประกันสังคมจะหมดอีกสิบปีเก้าปีข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งจริงๆมันก็ไม่หมดอย่างที่วันบอกไปนะคะก็คือ อาจจะได้รับสิทธิประโยชน์ลดลงนะคะอาจจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็มาอัปเดตข่าวในเรื่องนี้กันเรื่อยๆค่ะว่าเขามีข่าวข่าวอะไรอัปเดตนะคะ ซึ่งคูเปอร์ตอนนี้เกษียณอายุแล้ว <laughs> อยู่เกษียณอายุตอน กี่ขวบลูก เสร็จ เสร็จ อืม พูดถึงเกษียณอายุนะคะทุกคน ใครๆก็อยากเกษียณนะวันว่าไม่อยากทำงานถึง เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่จำเป็นเราเกษียณแล้วเงินมันไม่พอเราก็ต้องมาทำงานอยู่ดีนะคะก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะทุกคนวันเข้าใจเลยทำงานเยอะมาก อย่างวันก็เหมือนกันนะทุกคนทำงานแบบ ทำงานตลอดเลย เนาะอยากจะ เอ่อมีเวลาเกษียณนะถ้าเกิดเกษียณแล้วว่างอาจจะแบบว่า <laughs> อยากทำงานอะไรประมาณนี้ก็มีนะคะทุกคนเนาะอันนี้เราก็มาคุยกัน ทั่วไปนะคะ ยังไงก็ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ